Oh, mm, oh, oh. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. So please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. So please don't take, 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 don't take, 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 take my sunshine. Take, take, don't take my sunshine. Take, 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 take my sunshine away. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you, love you, love you.
สวัสดีครับกับพบกับผมโอติดอูนะครับวันนี้ก็เป็น วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็มีมวยตู้มวยทีวี หลักๆคงจะเน้นกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะที่ผมจะวิจารณ์นะครับก็อ้อมน้อยเนี่ย2รอบรอบแรกศึกเจ้ามวยไทยโดยช่อง 3 เวลาเที่ยง20 นาทีโดยประมาณนะเที่ยง 20 นาทีโดยประมาณแล้วก็รอบ2เนี่ยเป็น ศึกเกียรติเพชรนะครับช่อง PPTV 36 ถ่ายทอดบ่าย 2 โมงครึ่งจะเน้นวิจารณ์2รอบเท่านั้นนะครับ ที่อื่นมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่เอาตรงข้อมูลหาไม่ทันเอาเน้นหลักๆ2รอบแรกของวันนี้ ช่อง3แล้วก็ช่อง PPTV 36นะครับ2รอบด้วยกันนะครับเข้าไปแล้วเบื้องต้นก็คนละไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับคนละไลค์คนละแชร์ร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจกันนะครับ ก็ ก่อนจะไปวิจารณ์มวยวันนี้ขออภัยมาสายเมื่อกี้ทำตารางผิด <laughs> รีบไปหน่อย รีบทำตารางแล้วใส่คือลืมแก้วันลืมแก้วันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันมีแค่รอบเดียวใช่ไหม ปุ๊บแล้วผมก็เอาก๊อปตารางก๊อปแบบเพื่อทำตารางอย่างไวอ่ะปั๊บปั๊บมาใส่ข้อมูลปั๊บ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 เสร็จแล้วลืมแก้หัวตาราง มันก็เลยผิด เมื่อกี้ FC ทักมาขอบคุณนะครับผมก็เลยรีบกลับไปทำตารางใหม่ก็เลย มันก็เลยมาเลทนิดนึงขออภัยแล้วกัน <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวแจ้งราคาเลทให้ทราบก่อนราคาเลทตอนนี้เวลา 10:06 น.โดยประมาณนะครับ 10:06 น.โดยประมาณ คู่แรกเนี่ยราคาเลทของช่อง3นะครับตอนนี้เปิดช่อง3มาแล้วคู่แรกเพชรปิยะกับสิงหราชราคาเลทอยู่เพชรปิยะเป็นต่อประมาณ 2-1 ไง คู่2เนี่ยหัดเทพกับแสนเชิงเนี่ยราคาอยู่หัดเทพเป็นต่อ 5-4 คู่3ครับเหนือเพชรกับโลสรอยนะครับราคาเลทอยู่โลสรอยเป็นต่อประมาณ19แล้วก็แมนซัมกับอี้หลงน้อยเนี่ยราคาอยู่ที่แมนซัมเป็นต่อ 5-4 นะครับนี่คือราคาเลทตอนนี้ ของช่อง3ศึกเจ้ามวยไทย รอบอื่นเลทยังไม่ตั้งรอบอื่นเลทยังไม่ตั้งนะครับก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันคือมวยจริงๆวันนี้มวยมันต่อยหลายที่แหละเพียงแต่ว่าผมมีความสามารถหาข้อมูลวิจารณ์ได้แค่2รอบ ประมาณนั้นเพราะว่า2รอบผมก็เชื่ออิ่มแล้วส่วนใครแบบยังไม่เต็มก็ไปเติมดูช่องอื่นก็มีเยอะแยะนะครับรอบค่ำราชดำเนิน RWS ใช่ป่ะ ก่อนช่วงเย็นๆก็มีที่ติดเมืองนนท์ใช่ไหม ไหนจะเป็นที่ภูเก็ตอีกก็หลายที่นะครับเอาว่าผมวิจารณ์2รอบช่อง3กับ PPTV 36ประมาณนี้เน้นๆให้2รอบประกัน ก็ ขอบคุณ FC นะที่ทักมานะครับเรื่องของ ทำตารางผิดใส่วันผิดนะครับแต่มองกลับกันเนี่ยผมก็อยากจะเช็คเหมือนว่ามี FC ใส่ใจผมมากแค่ไหนเอาไม่ใช่พูดเล่นอ่ะโอเคเอาไปวิจารณ์ดีกว่าไม่พูดพร่ำ ทำเพลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเกจิท่านอื่นเขาก็จะวิจารณ์มวยเหมือนกันใช่ไหมเอาไปช่อง3เลยครับมาไวไปไวเนาะรอบแรก คู่แรกวันนี้ครับ คู่แรกเป็นเพชรปิยะลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้ามา 140.8 ขาด 0.2 ปอนด์พบกับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพมา 141.4 ลด 0.4 นะครับคู่นี้เพชรปิยะเนี่ยเป็นเด็กจากจังหวัดพัทลุงกินนอนซ้อมอยู่ลานนาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงนะครับอายุของเขาเนี่ย18 ปีไปปล่อยของเขา70 กิโลกว่าๆนะครับคู่ชกสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพเนี่ยเป็นเด็กภูเก็ตกินนอนซ้อมก็อยู่ที่ภูเก็ตอายุ 18 ไปปล่อย70 โลคู่นี้ความมันก็ต้องบอกว่าประเภทชอบมวยซาดิสอ่ะต้องดูคู่นี้ เปิดหน้าแลกกันแน่นอนครับ ตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับนะครับ ใครพลาดโดนก็หล่นได้ใช้คำว่าใครพลาดโดนก็หล่นได้แต่จากที่เห็นมาทั้งคู่ทักษะมวยเนี่ยไอ้เจ้าเพชรปิยะมันจะคล่องกว่า ความคล่องตัวครับเป็นมวยขวาทั้งคู่เพชรปิยะเนี่ยมีตีนหน้าตีนหลังสลับตีนเตะได้เพชรปิยะอาวุธคล่องกว่า เพชรปิยะดูคมกว่า ส่วนเจ้าสิงหราชใจเต็มร้อยเหมือนกัน9บวกการแรกในสิงหราชดูช้าช้า2กิกเลยแหละเพราะฉะนั้นให้เทียบกันแล้วเนี่ยประเด็นแรกเน้นย้ำก่อน ต่างคนต่างเปิดแลกกัน หนักแรงทั้งคู่ ถ้าใครโดนก็หล่นได้ทั้งคู่ใครพลาดหล่นได้ทั้งคู่เพียงแต่ว่าทักษะโดยรวมที่เห็นมาทั้งคู่แล้วเนี่ยผมดูเพชรปิยะเนี่ยอาจจะดีกว่าเจ้าสิงหราชประมาณกิ๊กกว่าเกือบ2กิ๊กด้วยความไวด้วยทักษะด้วยความคมนะครับคู่นี้บทสรุปผมออกที่เพชรปิยะดีกว่าสิงหราช ราคาเลท ก็อยู่เพชรปิยะเป็นต่อประมาณ 2-1 ไปที่คู่2ครับ คู่2เป็นหัตถเทพต่อศศิวัฒน์นะครับ หรือว่าชื่อเดิมคือเจ้าหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ เอ้ยขอไปหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าแบบ รีบไปนิดหนึ่งศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับชื่อเดิมเขาพบกับเจ้าแสงเชิงศิษย์อปโมทหัตถเทพ114ส่วนแสงเชิงมา 114.6 ก็ 0.6 คู่นี้เนี่ย เจ้าหัตถเทพเนี่ยเป็นเด็กจากจังหวัดเพชรบูรณ์กินนอนซ้อมอยู่ค่ายมวยสอศศิวัฒน์แถววัชรพลอายุของเขา20 ปีไปปล่อย56 กิโลส่วนแสงเชิงเด็กกรุงเทพครับกินนอนซ้อมอยู่นกยีนลาดกระบังอายุ19ไปปล่อย55 กิโลคู่นี้ จากที่เห็นมาเนี่ยหัตถเทพหรือว่าเจ้าหยกเพชรตอนมาใหม่ๆหยกเพชรเนี่ยหรือหัตถเทพเนี่ยแกต่อยในสายกลุ่ม จิตเมืองนนท์กลุ่มอะไรอ่ะกลุ่มมวยดีวิถีไทยของเขา เป็นมวยที่ต้องบอกว่ามีทุกลูกนะทักษะมวยถือว่าโอเคเลยในสายตาผมมองเด็กคนนี้ ดูดีมีอนาคต แต่ตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าเนี่ยคือซ้อมอยู่เพชรบูรณ์เนี่ย คือน้ำเลี้ยง ไม่ค่อยดี พอต่อยเนี่ยอาวุธเนี่ยเจอใครก็สู้เขาได้บางทีมีกั้นคอมีอะไรด้วยนะเข่าในก็สู้ดีใจก็สู้ดีแต่พอเบียดไปแล้วเนี่ยเจอค่ายมาตรฐานเนี่ยบางทีเขายุบเขาย่นการยืนระยะเขาไม่ดีธาตุมวยเขาไม่เต็ม แต่พอจับพลัดจับผลูเนี่ยตอนนี้มาอยู่สศศิวัฒน์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคอกนี้ถือว่าเป็นคอกใหม่ที่เจ้าของค่ายเนี่ยเขาทำมวยแบบเต็มถังเต็มสูบอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะเต็มถังเต็มสูบทำมาแล้วแบบกล้าที่จะสาดกระสุน ทำให้นักมวยที่ออกมามันมีคุณภาพ ตอนนี้กำลังมีคุณภาพสศศิวัฒน์เนาะเขาตั๋วเต็มที่ด้วย เจ้าหัตถเทพหรือว่าเจ้าหยกเพชรเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คือเดิมทีเนี่ยอาวุธดีแต่ธาตุมวยไม่ค่อยเท่าไหร่ กลายเป็นอาวุธดีกว่าเดิมคมกว่าเดิมแล้วเป็นมวยประเภทดุด้วยอาวุธแรงด้วยกล้าออกด้วยนะครับ ทักษะพื้นเพโอเคเลยใจโอเคเลยนะครับก็ดูก็น่าติดตามอยู่ ข้อเสียเหรอหัตถเทพเหรอ ตีนจะช้ากว่าเจ้าแสงเชิงนิดนึงรูปร่างเสียเปรียบนิดนึง แล้วเจ้าแสงเชิงเนี่ยแสงเชิงเนี่ยเป็นมวยประเภทสไตล์ตั้งรับตีหัวเข้าบ้านครับโยกเยกโยกเยกเหมือนสวนต้อนลมอ่ะโดนก็มีลูกดุ้งครับแต่มีตีนหน้าตีนหลังดักเตะดักแทงมีศอกบวกช่วงหลังเนี่ย กระดูกเริ่มเต็มใจเริ่มดี อาวุธพื้นฐานดีเลยแต่เขามีลูกอ่อนแอ ก็เลยกลายเป็นแบบไม่แน่ไม่นอนโดนแล้วมีดุ้งแต่ดุ้งก็ไม่ก็อยู่ได้มีสวนแรงๆด้วยเพราะงั้นคู่นี้เบียดกิ๊กเลยครับ เบียดกิ๊กเลยหัตถเทพดีขึ้นมา แสงเชิงจากเดิมดูใจไม่เต็มตอนนี้ใจเริ่มเต็ม ทักษะแสงเชิงจะดูดีกว่านิดๆโอ้เบียดกันสนุก แต่หัตถเทพมีของแรงเพราะงั้นคู่นี้ให้เทียบกันแล้วเนี่ยผมดูใกล้เคียงกัน แต่ให้ผมเลือกออกนี่นะผมจะเลือกออกหัตถเทพก่อนเหตุผลอะไรประเด็นแรกเขา ไม่ทันได้เป็นยกที่หนึ่งหรอกตอนนี้ทีมงานเขาสาดกระสุนแล้วตุ๊ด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 สาดอยู่แถวข้างนอกเวทีแล้วอ่ะ พอเป้งยกที่หนึ่งปุ๊บไปหัตถเทพเดินใส่เลยครับเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องนอกมีในมีครบหมดเลย มีโอกาสลุ้นถึงนับน็อกก่อนเลยส่วนแสงเชิงบางทีโดนก่อนมีลูกสะดุ้งมีลูกตกใจ ตามเกมตามทรงตามอาวุธตามราคาตามเสือเนี่ยหัตถเทพได้เปรียบก่อน ส่วนแสงเชิงเนี่ยถ้าไม่พลาด หรือถ้าโดนแล้วอยู่ได้ เดี๋ยวโยกเยกตีนหน้าแปะตีนหลังมีโยกเยกแทงเข่าจั๊วมีศอกตึ๊บเกมพลิกได้แต่เบื้องต้นถ้าให้ได้เปรียบก่อนต้องเข้าหัตถเทพ ผมบอกหัตถเทพครับดีกว่าเจ้าแสงเชิงในเบื้องต้นนะแต่มันมีโอกาสพลิกได้เพราะว่าทางมวยและความคล่องและรูปร่างแสงเชิงดีถ้าเกิดแสงเชิงโดนแล้วอยู่ได้หรือว่า ไม่ทิ้งตัวไปก่อนเนี่ยหัตถเทพว่าเหนื่อยผมมองอย่างนี้นะแต่ไงหัตถเทพก่อนได้เปรียบออกหัตถเทพครับราคาเลทเนี่ยอยู่ที่หัตถเทพเป็นต่อ 5-4 ไปที่คู่3ครับคู่3เนี่ยเจ้าเหนือเพชรทีเด็ด99 129.8 ขาด 0.2 พบกับโรสลอย รถเสยจ่าเจตนะครับ130 ปอนด์หรือว่าชื่อเดิมของโรสลอยคือเจ้าไพโรจน์น้อย ไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินนะครับ คู่นี้ฝ่ายแดงเนี่ย เจ้าเหนือเพชรเนี่ยเป็นเด็กจากจังหวัดเชียงใหม่กินนอนซ้อมอยู่ค่ายมวยของนติที่99อายุ27 ปีไป64 โล ส่วนเจ้าโรลอยนะครับโรสลอยหรือว่าไพโรจน์น้อยเนี่ยเด็กโคราชกินนอนซ้อมอยู่รถเสยจ่าเจตอายุ25 ปีไปปล่อย64 กิโล คู่นี้ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมว่าไม่ก็พอกันนะ เหนือเพชรชื่อจะลอยๆกว่าหน่อย เหนือเพชรเป็นมวยอะไรอ่ะเป็นมวยที่มีทั้งนอกมีทั้งใน จุดน่ากลัวเหนือเพชรคือลูกศอกใช้ศอกได้ดี เดินจับเดินปั้มเดินขวางเดินดันดันปุ๊บมีศอกสลับ เกมเดินเกมเปิดเกมของเจ้าเหนือเพชรยังไม่เท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ถ้าเหนือเพชรตั้งรับคู่ต่อสู้เนี่ยเดินเข้าหาเขาเนี่ยเขาตั้งเขามีดักศอกน่ากลัวเนี่ยเน้นที่ศอกเลย ข้อดีคือ ความเชื่อถือ หัวจิตหัวใจ ทั้งตัวนักมวยแล้วก็หัวหน้าค่ายดี <laughs> ข้อเสียแล้วรูปร่างมันเสียเปรียบทรงมวยมันเป็นรองนิดๆไอ้เจ้าโลลอยหรือว่าไพโรจน์น้อยมวยซ้ายครับซ้ายก้านยาวด้วย ซ้ายก้านยาวขวางเป็นด้วย ตีนซ้ายมีต่อยทรงฝีมือพอได้ พอเดินในเนี่ยขวางเป็นยาวขวางแทงมีศอกสลับด้วยอาวุธและรูปร่างของโลสลอยถือว่าดีเลย แต่ประวัติ ความเชื่อถือเดิมๆไม่มี ทำได้ บนล็อกเขาก็นิ่ง ทำได้บนล็อกเขาก็นิ่งเขาก็ไม่กล้า จน มันชัดเจนแล้วเขาถึงจะขยับให้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้โรลอยทำไปราคาไม่ไปเพราะมันมีข้อระแวงข้อระวัง ส่วนเจ้าเหนือเพชรเนี่ย ความเชื่อถือเขาดีกว่ากันท่านเลือกเอาท่านชอบแบบไหนท่านชอบแบบไหนให้ผมเลือกเนี่ยผมเลือกความเชื่อถือเป็นหลัก เพราะมันมวยต่อยออกทีวีเนาะโลกแพ้กล้องมันมีอยู่ ความรู้สึกเก่าๆมันยังหลงเหลืออยู่ในจิตใจ ให้ผมเอียงเหนือเพชรนิดๆนะแต่ก็ ถ้าโลลอยมาเต็มถังเต็มสูบแล้วมาอยากชนะเหนือเพชรก็ลำบากเพราะโลลอยมันยาวเพราะส่งซ้ายด้วยแต่เอาให้เบื้องต้น ความเชื่อถือ คือประเด็น เหนือเพชรดูดีกว่าโลลอย <laughs> อะหมอการรับชม นั่งดูอะ <laughs> ดูเป็นศิลปะดีไหมราคาเลทเนี่ยอยู่ที่โลลอยเป็นต่อนะโลสลอยเป็นต่อ19นะครับผมเอียงเหนือเพชรนิดๆไปกันที่คู่ที่4ครับ แมนซัม พลังใหม่มวยไทยยิม125พบกับอี้หลงน้อย ทออ่างทองนะครับมา 126.2 ก็ 0.2 นะครับแมนซัมมาขาด 0.1 ปอนด์ไอ้มาขาด1ปอนด์แมนซัมเนี่ยเด็กมีหลานกินนอนซ้อมสอสมหมายอายุ21ไปปล่อย59กิโลครึ่ง แป๊บนะครับ เดี๋ยวก่อนไหนเนี่ย แมนซัม นี่ แมนซัมนะครับไปปล่อย59กิโลครึ่งส่วนเจ้าอี้หลงน้อยเนี่ยเด็กเชียงรายกินนอนซ้อมอยู่อ่างทองอายุ21ปล่อยของเขา59กิโล คู่นี้แมนซัมก็ดูพื้นๆกล้าออกอาวุธแหละแต่ดูพื้นๆไม่เท่าไหร่ ไปหลายค่ายแล้ว ส่วนเจ้าอี้หลงน้อยมาต่อยครั้งเดียว เป็นนักมวยที่อยู่คันธสถานของอ่างทองอะนะ ก็กระดูกมวยผมว่าน่าจะดีแหละ แล้วก็ ไปอยู่ที่อ่างทองใช่ไหมเขาน่าจะแบบดูเห็นลักษณะโงเ่เฮงแล้วมีกระดูกมวยแหละผมก็ไม่เคยเห็นครั้งเดียวเองต่อยอ้อมต่อยลาดดำเนินแหละวันนั้น ไอ้ที่เห็นเนี่ยคือขยันออกอาวุธแล้วอาวุธใช้ได้ธาตุมวยใช้ได้ เชื่อว่ากระดูกมวยน่าจะดีแหละเพราะแต่เห็นครั้งเดียวก็ยังไม่เท่าไหร่แต่เอางี้ให้โดยรวมแล้วกันผมดูว่าธาตุมวยอี้หลงน้อยดีกว่าเจ้าแมนซ้ำ ให้ผมเลือกอี้หลงน้อยอ่ะออกอี้หลงน้อยแล้วกันนะคู่นี้นะ ราคาเลทอ่ะราคาเลทก็อยู่ที่แมนซ้ำเป็นต่อ 5-4 รองอี้หลงน้อยอ่ะสรุปวิจารณ์ไป ตารางผมแก้ให้เรียบร้อยนะครับ FC ใครที่เปิดตารางตอนช่วงที่ผมโพสต์ใหม่ๆเนี่ย มันเป็นวันที่เก่าอยู่ ล่าสุดเนี่ยผมไปแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตารางหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ FC นะแก้ให้แล้วนะครับเมื่อกี้รีบไปนิดนึง เดี๋ยวขยายให้กว้างหน่อยชัดๆหน่อย ครับนะครับ จึ๊บจึ๊บ ไป คู่แรกครับผมมองเพชรปิยะเหนือกว่าเจ้าสิงหราชแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านดูนะพลาดก็หล่นได้เหมือนกันเพราะมันก้าวบวกกันแต่ทักษะโดยรวมดูเพชรปิยะดีกว่า 52.5 หัตถ์เทพกับแสงเชิงเนี่ย อะไรเดีย ขยันออกอาวุธ ตั๋วเงินดันเล่นกระสุนศาสตร์มันอยู่ที่หัตถ์เทพ ชอบไหมล่ะเป็นผมชอบแนวประมาณว่า เกรงเขาออกอาวุธเลยเห็นไปเลยตับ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 ไปเลยเนี่ยแล้วคาก็วิ่งตามไปจบชนะแพ้ไม่รู้อ่ะปุ๊บเอาอะไรอ่ะ 5-4 ไปก่อนปุ๊บมันขยับไปปั๊บ 2-1 7-4 2-1 ปุ๊บแล้วขาย ผมชอบแนวนี้นะเสือเจ้าแสงเชิงเนี่ยโอ้ยคุยครับอยู่ข้างเชือกครับคอยบังคอยโต้แสงเชิงชนะคือชนะลูกบวกแล้วบวกเข้าหัตถ์เทพโดนแล้วหงายท้องหรือว่าแสงเชิงอยู่ได้แล้วยืดเยื้อแสงเชิงอาศัยเชิงมวยกินไปปลายเพราะงั้นถ้าเข้าก่อนผมแนะนำว่าหัตถ์เทพ 50-50 นะครับคู่ที่3เนี่ยเหนือเพชรกับโลลอยเนี่ยเอางี้ ถ้าดูรูปร่างดูอาวุธมวยโลลอยจะดูดีกว่าเหนือเพชรนิดๆแต่มาตรฐานความเชื่อถือเขาไม่มีพอไม่มีปุ๊บเนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะเชียร์จริงๆอ่ะเชียร์เหนือเพชรแล้วมันสบายใจกว่าออกที่เหนือเพชร แล้วก็คู่4ครับแมนซัมกับอี้หลงน้อยเนี่ยเห็นอี้หลงน้อยแค่ครั้งเดียวจริงแต่ดูแล้วธาตุมวย อาวุธมวย น่าจะดีกว่าแมนซัมนะผมว่านะ 50-50 นะครับชอบมากสุดก็คือเพชรปิยะ อ่ะไปรอบอีกรอบที่ผมจะวิจารณ์ครับอีกรอบหนึ่งก็เป็นช่อง PPTV 36ถ่ายทอดก็ช่วงเวลาก็ ประมาณบ่าย 2:30 โดยประมาณนะครับ คู่แรกเนี่ยถือว่าจัดดีอ่ะเด็กมีอนาคตทั้งคู่น่ารักทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเพชรฟูจิ สิทธิทหารเอกนะครับมา 101.4 ลด 1.4 พบกับเพชรดำสอพวงทองมา101 ปอนด์คู่นี้เพชรฟูจิเนี่ยเด็กขอนแก่น กินนอนซ้อมเนี่ยสิทธิทหารเอกอยู่ที่เชียงใหม่ขึ้นไปอยู่เชียงใหม่นะครับอายุ13ปีไปปล่อย47โล ส่วนเจ้าเพชรดำเนี่ยเด็กบุรีรัมย์กินนอนซ้อมอยู่สอพวงทองบุรีรัมย์อายุ15ไปปล่อย45กิโล คู่นี้นี่นะ ซ้ายกับซ้ายทั้งคู่ เพชรฟูจิที่มาเห็นที่มาต่อยเนี่ยที่อ้อมน้อยเนี่ยนะ สิ่งที่ผมเห็นแล้วเด็กคนนี้ ใจดี และเป็นเด็กที่มีอาวุธน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยเข่าคือจังหวะจับเนี่ยแกขวางกันแทงเจ็บแทงแรง ศอกแรง เข่าเนี่ยแทงเป็นเข่าดินระเบิดเลยเด็กนี้น่ารักน่าติดตามแต่แกจะช้านิดนึงงุ่มงามงุ่มงามนิดนึง ส่วนเจ้าเพชรดำเนี่ยซ้ายเหมือนกันแต่เพชรดำนี่ซ้ายทรงเป็นมวยกว่ายืนมวยจังหวะเตะตีนธรรมชาติกว่า อาวุธมวยนอกเนี่ยเพชรดำดูดีกว่าเจ้าเพชรฟูจิ อาจจะล่อเป้าได้เลยเพียงแต่ว่าเวลาเบียดในเนี่ยไอ้เจ้าเพชรฟูจิมันมีลูกขวางลูกยัดแล้วมีลูกโหด เพชรดำโดนเข่าแล้วอยู่ได้ไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นอกเพชรดำในเพชรฟูจิ ท่านเลือกเอา ผมดูคู่ขี้นะแต่ถ้าถามว่าชอบใครเนี่ยจุดตัดของผมเนี่ยคือน้ำหนักไปปล่อยเจ้าเพชรฟูจิใหญ่กว่า2โล เด็กประมาณ100ปอนด์น้ำหนักไปปล่อยใหญ่กว่า2โลเนี่ยมัน มีผลเยอะ อย่างที่สองนี่นะ สิทธิทหารเอกเนี่ยมากลุ่มนี้เนี่ยก็มีนะแอสังปะตองนะครับที่เขาตามมาเล่นกัน หน้าเสือเขาจะดีพอหน้าเสือดีปุ๊บเนี่ยไม่รู้อ่ะนิดๆหน่อยๆราคาก็วิ่งโดนตีนซ้ายเด้งไปเด้งมาราคาก็ไม่ไป มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าพอเพชรฟูจิเข้าทางตรงขวางได้กระชวกกระชวกเพชรดำโดนอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะงั้น บทสรุปโดยรวม น่ารักทั้งคู่ แต่ให้เลือกผมออกเพชรฟูจิออกเพชรฟูจิเพราะอะไรเพราะว่าน้ำหนักปล่อยใหญ่กว่า2โลหน้าเสือ แล้วก็ ปูมวยคือธาตุมวยและหัวใจมันใช้ได้ เลยเอียงเพชรฟูจินิดๆแต่น่ารักทั้งคู่วองตรงน่ารักทั้งคู่นะเด็กคู่นี้นะครับเลทยังไม่เปิดนะไปที่คู่2ครับคิมหันสิทธานเอก114ครับพบกับเป็นเอก ชิดชนยิมนะครับมา 113.6 ขาด 0.4 ปอนด์คิมหันเนี่ยเด็กขอนแก่นกินนอนซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่กับสิทธานเอกเชียงใหม่อายุ14ไปปล่อย56โลส่วนเจ้าเป็นเอกเนี่ยหนองบัวลำพูครับกินนอนซ้อมอยู่แถวอุดรอายุ17ไปปล่อย55โลคู่นี้เนี่ยคิมหันก็ดูใช้ได้ดูดีมีอนาคตแต่ยังดูงุ่มง่ามงุ่มง่ามหน่อย หน้าเสือดีมาตรฐานโอเคส่วนเจ้าเป็นเอกเนี่ยผมเห็นเนี่ยไฟเดียวก็ดูแล้วก็ถือว่าจังหวะตีนอะไรโอเคนะแต่ยังไม่เห็นธาตุมวยไม่รู้ธาตุมวยเป็นยังไงทักษะจะดูคล่องดูไวนิดๆอ่ะสรุปแล้วกันเอามวยที่เราเคยเห็นนะผมออกคิมหันแล้วกันยังไงก็มีเสือทีมงานแอสสันปตอนนะครับเขาน่าจะศาสตร์กันในเวทีอ้อมน้อยนะครับหน้าเสือจะแข็งพอสมควรคิมหันดูได้เปรียบเป็นเอก ไปกันที่คู่3ครับจีรวัฒน์ ส.ราชภูมิ 109.8 พบกับเพชรวิเศษ ส.อัตชัย มา 110.4 ลด 0.4 นะครับคู่นี้เนี่ยไอ้เจ้าจีรวัฒน์เนี่ยเด็กสุรินทร์กินนอนซ้อมอยู่ส.ราชภูมิที่มีนบุรีอายุ18ปล่อย55โล ส่วนเจ้าเพชรวิเศษเนี่ยเด็กจังหวัดตรังกินนอนซ้อมอยู่ที่ตรังครับ อายุของเขา16ปีไปปล่อยของเขา54กิโลคู่นี้ จีรวัฒน์เนี่ยมีทุกลูก พื้นฐานมวยเข่าช่วงหลังมีหมัดมีศอกตามด้วยกล้าออกอาวุธกล้าบวกกล้าแลกด้วย ส่วนเจ้าเพชรวิเศษเนี่ย ที่เห็นมาเนี่ยในเหนียวเลยครับข้อแข็งเหลี่ยมในเหลี่ยมสอดเหลี่ยมบิดเหลี่ยมกระชากเหลี่ยมดึง นอกเนี่ยนะ จีรวัฒน์อาจจะดูดีนิดๆเพราะมีหมัดตาม จังหวะตีนก็พอกันอาจจะมีอย่างนี้ แต่ในนะไอ้เพชรวิเศษเนี่ยโหตันเมเลยถ้าเทียบในเนี่ยวัดพลังกันเนี่ยผมดูเพชรวิเศษแข็งกว่าจีรวัฒน์ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่อยากเล่าให้ฟัง มันคาใจเมื่อไฟที่แล้ว คาตรงไหนว่าโอ้เพชรวิเศษนี่นะไฟล่าสุดต่อยล่ามเนินเห็นทั้งประเทศ ชนะน็อกเจ้าแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สแล้วชนะยังไง ยกแรกเนี่ยไปลงล่างไปค่อมโดนอะไรทำท่าสะดุ้ง พอยกสองอ่ะ ทำท่าสะดุ้งทำท่าเหมือนไม่เอาโดนเข่าเขาไม่เอาตามทรงตามอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นรองประมาณ 2-1 แต่อยู่ดีราคาก็เด้งกลับมาเอาอาการเนี่ยมันตามราคาแหละแต่แป๊บเดียวราคาเด้งกลับมาเป็นเพชรวิเศษเป็นต่อ กลับมาเสมอก่อนแย่งกันเสมอก่อนขึ้นยกสอง แล้วก็แย่งกันต่อเพชรวิเศษยกสองขึ้นมาเร่งครับจับคอดึงมาแทงกันตุ้มตำตุ้มตำคนโห่ราคาครับไปโห่แสงทองน้อยซึ่งก็ตรงแสงทองไม่มีอะไรหรอก ประเด็นคือเพชรวิเศษยกหนึ่ง action มากไปนิดนึงแล้วยกสองมาเร่งเอาก็ตายเลย แล้วไงอย่างเงี้ยอันตรายนิดนึง <laughs> บอกไว้ก่อนนะอันตรายนิดนึงนะสายจังหวัดตรังด้วยเอาว่าคู่นี้ให้เทียบไปแล้วถ้าไม่มีอะไรแบบเต็มที่ทั้งคู่นะครับ เพชรวิเศษในกิน ในเหนือเลย ก็เอางี้ไอ้มวยที่เข้าชิงปูนเสือป่ะชื่ออะไรเข้าชิงที่สามมากล้องสนั่นสอเทียนโพยังเสร็จเจ้าเพชรวิเศษเลย วัดพลังยังเสร็จเจ้าเพชรวิเศษเลย เพราะงั้นที่เทียบกันแล้วเนี่ยถ้าดูตั๋วไม่ผิดเสือไม่แปลกๆนี่นะ เดี๋ยวพอวัดไปวัดมานี่นะเดี๋ยวพอในเบียดกันแล้วนะต้านเจ้าเพชรวิเศษไม่อยู่ผมมองงี้นะผมบอกเพชรวิเศษ ราคาเลทไม่เห็นนะไปคู่4ครับ คู่4เป็นเพชรหาดวอนโชติบางแสนครับ หรือว่าชื่อเดิมคือเพชรเขาค้อปากาสิทธิ์ยิม น้ำหนักมา 135.4 ขาด 0.6 พบกับเพชรพิเชษหจก.กุ๊กกุ๊กสุทธิมา 136 เพชรหาดวอนครับเด็กขอนแก่น กินนอนซ้อมอยู่วอสุขสันต์อายุ 25ครับไปปล่อย 68 กิโล ส่วนเจ้าเพชรพิเชษครับเด็กชัยภูมิกินนอนซ้อมอยู่พวกเจ้าแม่ใส่ทองที่บุรีรัมย์อายุ 23 ไปปล่อย 66 กิโลคู่นี้ซ้ายกับซ้ายครับ เพชรหาดวอนเนี่ย ตอนนี้เริ่มจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นมวยน่าจับตามองในสายเกียรติเพชร ตีนซ้ายอยู่เป็นข้างเชือก เลือกออกแล้วเริ่มแข็งขึ้นทุกไฟต์ทุกไฟต์สภาพกลับมาแล้วส่วนเจ้าเพชรพิเชษเนี่ยเป็นซ้ายจัดจ้านมาจากเพชรยินดี ซ้ายจัดจ้านมีศอกอันตรายโดยเฉพาะลูกศอกเตะซ้ายต่อยซ้ายมีศอกคมตั้งปุ๊บฟันฟับ เพชรพิเชษค่อนข้างจะจัดจ้านกว่า แต่ข้อเสียเพชรพิเชษช่วงหลังกรอบเป็นข้าวเกรียบเลยครับ สภาพร่างกายขาลงโรยลา วันไหนเอาเขาได้ทำเขาได้ดีเลยครับแต่วันไหนถ้าโดนมั่งไปไม่ลาเหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้ให้เทียบกันแล้วเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงอาวุธมวยเพชรพิเชษน่าจะจัดจ้านกว่าเจ้าหาดเพชรถาวรซ้ายกับซ้ายไอ้เจ้าเพชรพิเชษน่าจะไวกว่าคมกว่าแต่ประเด็นคือร่างกายและสภาพตอนนี้เพชรหาดวรมันดีวันดีคืน ที่สำคัญคือหน้าตัวไอ้ หน้าเสือตัวเล่น ของทีมงานของโชติบางแสนเขาดีด้วยที่อ้อมน้อยเพราะงั้นคู่นี้เอียงนิดๆทำไมผมถึงเน้นจังเลยเรื่องของตัวเสือ เฮ้ยไม่เสือดิ หน้าเสือ ตั๋วเงินตั๋วเล่น อ้อมน้อยเนี่ย มันต้องเน้นลูกนี้ที่อื่นไม่รู้แต่อ้อมน้อยเน้นลูกนี้เป็นหลัก เพราะบรรยากาศมันทำกันได้ กรรมการฟัง <laughs> เอาบทสรุปว่าการผมเอียงที่เพชรหาดวอนอ่ะดีกว่าเจ้าเพชรพิเชษสรุปวิจารณ์ไปครับ ก็ทุกคนมันมีเหตุผลของกันและกันหมดแหละเราก็มีเหตุผลของเราใช่ไหมเราจะชอบสิ่งนี้กินข้าวกินร้านอาหารเนี่ยมันจะรสชาติคนเราชอบไม่เหมือนกัน ถูกป่ะพอชอบไม่เหมือนกันปุ๊บเนี่ย มันจะบอกให้อื่นชอบเหมือนเราก็ไม่ได้แต่เรา สามารถบอกได้ว่าเราชอบนี้เพราะอะไร ผมก็จะตอบคำถามตอบได้ว่าผมชอบเพชรฟูจิเพราะว่าอะไรไปปล่อยมันใหญ่กว่า2โลหน้าเสือตั๋วเงินดีกว่าส่วนเจ้าเพชรดำเนี่ยตีนซ้ายอาจจะดีทางมวยอาจจะดีแต่เนี่ยมาต่อยกลางวันด้วย ปล่อยเล็กกว่าเขาด้วยน้ำหนักก็ เสียเปรียบเขาหน่อยมันเป็นอย่างเงี้ยสรุปว่าเพชรฟูจิดูได้เปรียบชนะแพ้ไม่รู้หรอก คู่สองเนี่ยคิมหันกับเจ้าเป็นเอกเนี่ยเป็นเอกเนี่ยคือเอาตรงครับถ้ามองจากอาวุธที่เห็นนี่นะเป็นเอกจะดูไวกว่านิดนึงด้วยแต่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ เป็นเอกเนี่ยมันยังใหม่อยู่ยังไม่เห็นธาตุมวยเป็นยังไง หน้าเสือเป็นเอกเป็นรองก็แน่ คิมหันมาต่อยหลายไฟแล้วอาจจะงุ่มง่ามงุ่มง่ามหน่อยแต่แข็งแรงและหน้าเสือเขาดีผมเลยเลือกที่คิมหัน 50-50 เหมือนกัน จีรวัฒน์กับเจ้าเพชรวิเศษเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะ ความแข็งแกร่งเนี่ยเบียดกับวงในเนี่ยผมว่าต้านเพชรวิเศษไม่อยู่จากที่เห็นมาก็เลยชอบที่เพชรวิเศษ ชื่อเพชรวิเศษอาจจะดูเป็นรองเจ้าจีรวัฒน์หน่อยๆแต่เดี๋ยวท่านไปดูอะถ้าเกิดไม่มีตัวแปลกๆไม่มีอะไรผิดพลาดนี่นะ เบียดไปแล้วสู้เพชรวิเศษไม่ได้เพราะนายมันแข็งกว่ากัน แล้วก็เพชรหาดวอเพชรพิเชษเนี่ยเอาเข้าใจว่าชื่อเนี่ยเพชรพิเชษมันจะลอยกว่าต่อยเพชรยินดีแต่ช่วงหลังร่างกายเขากรอบแต่เจ้าเพชรหาดวอนเนี่ยยิ่งชกยิ่งดี กระแสตั๋วเงินดีด้วยต่อยอ้อมน้อยด้วยนะครับเพราะงั้นสรุปเลยก็เพชรหาดวอนแล้วกันเยียงนิดหน่อย 50-50 มันเป็นอย่างนี้มันมีที่มาที่ไป ผมอธิบายความชอบผมเป็นอย่างนี้นะครับก็ดูดีสุดสำหรับผมก็คือเจ้าเพชรวิเศษประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ